When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ตรงนี้ครูเอาเป็นทรงทางเรขาคณิตมานะ นี่ลักษณะเป็นทรงกรวย เวลานักเรียนมองภาพนักเรียนเห็นไหมคะลักษณะของภาพที่มองเนี่ยถ้านักเรียนมองตาม ในจอทีวีเนี่ยเราจะเห็นว่ามันออกมาเหมือนสามเหลี่ยมตั้ง ถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราจะแสดงภาพนี้ ให้ผู้อื่นรู้เนี่ยเราจะต้องสร้างโครงขึ้นมาให้เห็นว่ามันมีส่วนนี้ด้วย ก็คือมันมีส่วนที่เป็น ขอโทษค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะหลุดไปเลย อ่ะมันมีส่วนที่เป็นลักษณะของ ทางด้านที่เป็นหน้าตัดของมัน นะคะ ลักษณะตรงนี้นั่นคือเวลานักเรียนวาดภาพแล้ว นักเรียนก็จะต้องสื่อให้เขารู้ด้วยว่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะปิดแบบตัน หรือเปล่า นะหรือว่า มัน เป็นแบบโปร่งและมีฝาปิด หรือไม่มีฝาไปเลย นะคะหรือไม่มีฝาไปเลยทีนี้วันนี้เราจะพิจารณาอย่างนี้เมื่อแสดงภาพของมันออกมาเป็นทรงแล้วเนี่ย พิจารณารูปคลี่เราใช้คำว่ารูปคลี่นะคะในคณิตศาสตร์ ก็คือคลี่ออกว่า ทั้งหมดนี้เป็นทรงเลขากรวง หลังจากคลี่ออกแล้วมันประกอบมาจาก ผิวที่มันประกอบมันเนี่ย มันเป็นหน้าตาอย่างไง นะครูก็ใช้วิธีอย่างนี้เลยดูรูปคลี่ตัวนี้ครูใช้กรวยเป็นตัวหลักเลยนะคะ ครูก็จะตัด รูปคลี่ ตัดเลย ตัดตามแนวของมัน นะนักเรียนก็จะเห็นว่ารูปคลี่ของกรวยนี้ส่วนที่จะประกอบออกมาเป็นกรวยได้ก็จะมีอย่างนี้ คือเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมฐานโค้ง ซึ่งสามเหลี่ยมฐานโค้งตัวนี้ จะเป็นผิวข้างที่ประกอบขึ้นเป็นกรวย นะคะ เป็นผิวข้างที่ประกอบเป็นกรวยหน้าตาของมันจะออกมาเป็นสามเหลี่ยมฐานโค้งลักษณะแบบนี้ นะแล้วก็จะมีตัวหน้าตัดนั้นเป็นรูปวงกลมตัวหน้าตัดเป็นรูปวงกลม นั่นคือถ้าเห็นรูปคลี่นักเรียนสามารถบอกได้ว่ารูปคลี่นี้เมื่อประกอบขึ้นแล้วเป็นลักษณะทรงอะไร รูปคลี่นี้เป็นลักษณะของทรงอะไร นั่นคือพยายามมองทุกรูปคลี่เลยว่าลักษณะของรูปคลี่จะเกิดจากภาพนั้นเป็นอะไรได้บ้าง ทีนี้ถ้าเป็นทรงอื่นล่ะ อ่ะอย่างเช่นคุณมองตัวนี้ ตัวนี้เป็นทรงกระบอก ทรงกระบอกนะคะ ก็จะมีหน้าตัด เป็นรูปวงกลมเหมือนกัน หัวท้าย เป็นลักษณะรูปวงกลม รูปคลี่ของทรงกระบอกเราก็จะตัดทรงเหมือนกันนะคะแต่นี้ครูใส่ลงมาในตัวทรงกระบอกเลยครูก็ดึงออกมา รูปคลี่ของมันก็จะประกอบไปด้วย หน้าตาแบบนี้ ครูดึงอย่างนี้เลยนะคะนักเรียน ก็คือหนึ่งผิวข้างจะออกมาเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็จะมีปิดหัวท้ายด้วย รูปวงกลมที่เป็นปิดหน้าตัดของมันนั่นเองปิดหน้าตัดทาง สองทาง เพราะลักษณะทรงกระบอกนั้น หัวท้ายมันจะออกมาเป็นรูปหน้าตัดหน้าตาเหมือนกันแตกต่างจากกรวยกรวยนี่จะมีเฉพาะฐาน กรวยจะมีเฉพาะฐานเพราะยอดนี่มันจะเป็น จุดมุมถูกไหมคะ มีใครสงสัยอะไรไหมคะ อื่นๆก็เหมือนกันอ่ะครูเอาทรงอื่นมาอีก ลักษณะของทรงอื่นๆนะคะตรงนี้เป็นทรงกระบอกนะคะครูเลื่อนทรงกระบอกไปก็มาดูทรงนี้ นี่เป็นรูปคลี่ของ ลักษณะอันนี้เป็น เป็นอะไรคะ รูปคลี่พีระมิด ครูก็ประกอบขึ้นเป็นทรง เป็นทรงที่เรียกว่าพีระมิดฐานเป็นสามเหลี่ยมนะหน้าก็จะเป็นสามเหลี่ยมสามหน้า จุดตรงนี้ก็จะเป็น จุดยอด หรือปลายแหลมอย่างนี้ทรงแบบนี้จะออกมาอยู่ในรูปของพีระมิดถ้าเป็นเหลี่ยมเราจะเรียกพีระมิดแต่ถ้าเป็น ยอดที่ออกมาอยู่ในรูปฐานเป็นวงกลมเราก็จะเรียกกรวย นะคะลักษณะแบบนี้เราก็ เห็นว่ารูปคลี่ของมันจะออกมาเป็นทรงนี้ นะมันก็จะออกมาเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมสี่ขอโทษค่ะเอาถูกแล้วสามเหลี่ยมทั้งหมดสี่ภาพครูใช้สีแตกต่างกัน นะมันก็จะมีตัวที่เป็นฐาน ประกอบขึ้นนะ อาจจะเป็นรูปนี้หนึ่งหรืออาจจะเป็นแบบลักษณะของปริซึม รูปคลี่ของปริซึมนะคะ มาดูรูปคลี่ปริซึม ปริซึมรูปนี้อยู่ในรูปที่ หน้าตัดเป็น สี่เหลี่ยมคางหมู นะสี่เหลี่ยมคางหมูปิดรูป ด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่ด้าน แล้วก็ปิดหน้าตัดออกมาเป็น สี่เหลี่ยม นะลักษณะของแท่งปริซึมตัวนี้หน้าตัดเป็น สี่เหลี่ยมคางหมูหรือถ้าอยู่ในลักษณะตัวตั้งแบบนี้ครูก็เรียกว่าฐานเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู เพราะว่าด้านบนที่เป็นฝาปิดเนี่ยที่เอียงให้เห็นด้านบนที่เป็นฝาปิดตรงนี้นะคะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเพราะฉะนั้นทรงต่างๆในเรขาคณิตทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีทั้งตั้งแล้วก็นอน ถ้านอนเราก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็นหน้าตัด แล้วก็เรียกตรงนี้เป็นฐาน ถูกไหมคะ ตรงนี้เป็นหน้าตัดตรงนี้ก็จะเป็นฐานแล้วด้านบนนี้ก็จะเรียกว่าเป็น ฝาปิดด้านบน ด้านบน นะแต่ถ้าถ้านักเรียนตั้งแบบนี้ปุ๊บ อย่างนี้เราก็จะเรียกว่ามันอยู่ในแนวตั้งพออยู่ในแนวตั้งเราก็จะเรียกตรงนี้เป็นด้านบนกับด้านล่างปิดหัวท้าย เพราะฉะนั้นอาจจะอยู่ในทรงไหนก็ได้ อาจจะ ใส่เหลี่ยมมาอย่างนี้เพื่อให้เห็นด้านข้าง สองข้าง เพราะฉะนั้นการเขียนรูปของทรงเรขาคณิตก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนว่าจะเขียนอย่างไร ทรงที่มองออกมาเนี่ยมันอาจจะตั้งอยู่นอนอยู่หรืออย่างไรก็แล้วแต่ ลักษณะของรูปคลี่ก็เหมือนกันหลังจากคลี่แล้วเนี่ย หลังจากคลี่แล้วนะคะ มันก็อาจจะเอียงอยู่ หรือตั้งอยู่ในแนวใดแนวหนึ่งแนวใดแนวหนึ่ง แล้วนักเรียนก็เขียนภาพออกมาว่ามันประกอบแล้วเป็นทรงเรขาภาพอะไร ทีนี้มาดูอีกทรงหนึ่งที่ครูเตรียมมานะคะทรงนี้ก็จะดูยุ่งยากหน่อย นะทรงนี้จะดูยุ่งยากหน่อย ใหญ่หน่อย นะคะ ลักษณะของทรงนี้รูปคลี่ ก็จะมี ปิดหัวท้ายอยู่ สองแผ่น ทีนี้เวลาประกอบทรง เวลาประกอบทรงนะคะครูก็จะมาให้ดูเรื่องประกอบทรง ลักษณะของทรงจะออกมาเป็นทรงอย่างนี้ เดี๋ยวครูจะส่งไปให้นักเรียนได้ลองจับดูนะ ออกมาเป็นทรงก็จะเป็นทรงลักษณะแบบนี้ก็คือทรงที่เป็นเหมือนบ้าน ก็คือด้านล่างเนี่ย จะเป็นลักษณะของ ปริซึม ปริซึมหน้าตัดสี่เหลี่ยม แล้วก็ต่อด้านบนเนี่ยก็เป็นปริซึมที่เป็นหน้าตัดสามเหลี่ยม ส่วนที่มันมาประกอบกันก็คือฐานของ มองเห็นไหมคะนี่นะคะครัวด้านนี้ ฐานของ สามเหลี่ยม ที่เป็นปริซึม หน้าตัดสามเหลี่ยมเนี่ย ฐานของมันก็จะมาปิดบนด้านของ บนฝากล่องนั่นเอง เพราะฉะนั้นในส่วนที่มันมาประกอบกันเป็นทรงหมายถึงเอาสองทรงมาซ้อนกันนั่นเองมาวางเทินกันอยู่ อ่าเพราะฉะนั้นพอเวลาเขียนภาพของตัวนี้เราก็จะตัด ภาพที่มองนะคะ ก็จะตัดฝาตรงนี้ออก หนึ่งแผ่น เพราะว่ามันไม่ได้ประกอบเป็นผิวนอกของทรง แล้วก็จะตัดแผ่นที่เป็นฐานของปริซึมสามเหลี่ยมออกอีกหนึ่งแผ่นเพราะฉะนั้นพอเวลาเป็นรูปคลี่มันก็จะออกมาเป็นทรงนี้เท่านั้น ครูก็พับทิ้งไปเลยหนึ่งอันก็จะเหลือแค่นี้ นะคะจะเหลือแค่นี้ก็คือหนึ่ง ดูนะ หนึ่ง ด้านที่เป็นฐานของปริซึมแท่งสี่เหลี่ยมด้านข้าง ด้านข้างสีแดงนี้นะคะ ของสี่เหลี่ยม ส่วนด้านนี้ สีน้ำเงินตรงนี้ กับสีแดงที่เป็นวงน้ำเงินนี้ ก็จะเป็น ด้านข้างที่ประกอบเป็นเหมือนมุงหลังคาของสามเหลี่ยม ส่วนตัวฐานนี้จะหายไป นะคะ ฐานนี้นะคะ ฐานที่ครูเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โชว์รูปเนี่ย เนี่ย สีเขียวตรงนี้นะคะ มันก็จะหายไปมันก็จะเหลือแค่มุงหลังคาแค่นี้ มุงหลังคาแค่นี้นะคะ คือสองด้าน เป็นสีน้ำเงินกับสีแดงมีจุดนั่นเอง นี่คือรูปคลี่ของแท่ง ปริซึมหน้าตัดอะไรเนี่ย ครูประกอบและหน้าตัดเป็นอะไรคะ นักเรียนดูซิหน้าตัดจะเป็นรูปอะไร ประกอบและหน้าตัดเป็นรูปอะไรคะ เดี๋ยวนะนักเรียนเดี๋ยวนะคะ ครูบังคับก่อน เดี๋ยวจะไปให้นักเรียนลองจับดู หน้าตัดจะเป็นรูปอะไรเนี่ย หน้าตัดรูปกี่เหลี่ยมคะ
สี่เหลี่ยม
ไม่ใช่ทั้งหมดนี้เลยอะ
ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม
ลองดูนะคะนี่หนึ่งนะ หนึ่งที่นี่นะคะ
เจ็ดเหลี่ยม
เอานัดยอดนี้ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า เป็นรูปห้าเหลี่ยม เพราะแทนที่จะตรงนี้แล้วตัดมานี่เลยตัดเหลี่ยมเข้ามานี่ขยุ่มขึ้นไปอีกหนึ่งเหลี่ยม เพราะฉะนั้นอย่างนี้ถือว่าเป็นปริซึม หน้าตัดเป็นรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองเพราะฉะนั้น ด้านข้างของมันก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด ห้าด้าน หนึ่ง นะคะ แล้วก็ไปสอง สีแดงแล้วก็มาสาม ด้านล่าง แล้วก็กลับวนมาสี่ที่สีแดงนี่อีก แล้วก็ขึ้นมานี่ห้า ก็จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมทั้งหมด ห้าแผ่น ที่จะ ประกอบขึ้นแล้วเป็นรูปคลี่ของ รูป ปริซึมหน้าตัดห้าเหลี่ยม แล้วก็จะมี ด้านสองด้านตรงนี้ประกอบกันเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะมันจะเป็นห้าเหลี่ยมอย่างนี้นะคะนักเรียนแต่พอเวลามันเป็นรูปคลี่แล้วเพื่อให้ประกอบง่ายเราก็ต้องใช้วิธีใช้ลิ้นมาช่วยเพื่อให้มันเข้าทรงได้นั่นเอง